โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ช่องทีเด็ดสล็อตก็มาอยู่กันที่ค่ายเกมของ 1 3 2 3 4 1234 megagame นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะก็พาทุกท่านมาอยู่กันที่เกม Lucky NEKO นะคะ ของค่าย PG อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็พกทุนมาแค่ 2,000 บาท น้อยหน้าไม่ได้นะ ช่วงนี้เกมแมวเข้ามาแรงจริงๆนะ อ่ะ ขอปรับ bet แรกไปที่ 40 บาท แล้วก็เทอร์โบ 50 เลยทุกคน เอ้า สวย เฮ้ย เปิดสวยอะทุกคนเปิดฉากได้สวย คิว ยังไง โอ้โห คูณ6ทุกคน ไหลต่อเนื่อง แมวมาดีจริงนะทุกคน ไหลต่อเนื่อง เฮ้ย โอ้โห 40 บาท ถือว่าเข้าดีนะทุกคนเกมแมววันนี้ เค โอ้โห สวย น่าจะหมดกระดานนะ ขอล้างสวยๆสัก โอ้โห แซลมอน 180 มา โอ้โห เคเต็มระบบ แซลมอน โอ้โห เสียดายแซลมอนนะ โอ้ย วันนี้เกมแมวเขาก็ปังนะทุกคน วันนี้เกมแมวปังมากจ้ะ คูณ4 อึ๊บ สวย แซลมอน แซลมอน ลุ้นแซลมอน เอ้ย โอ้ย แซลมอน เรียบร้อยทุกคน สวย 400 เสียดายแมวนะ น่าจะเข้าตรงกลางแล้วทุกคน โอ้โห ไม่งั้นนะ รู้เรื่องเลย แซลมอน ไม่ลง โอ้โหกองทุกคน เฮ้ย เออีก พัดอีก โอ้โห เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เสียดายนะไหลดีไม่คูณ โอ้โห โห ทุกคนกองสวยมาก เมื่อกี้มีใครเห็นบ้าง กองกับพัดเข้าดีมากเมื่อกี้ โอ้โห แซลมอนต่ออีก โอ้โห ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่า เว็บที่เราเล่นอยู่เนี่ย เว็บตรงอย่างแน่นอนนะ ดูจากจังหวะการแตกนะทุกคน เนี่ย เห็นไหมคูณ6 1,700แมวอีก เฮ้ย สวยมาก แตก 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 โอ้โห 1,900นะ โอ้โห อีกครึ่งแผง จ้า สวยจ้า โอ้โห สุดยอดมาก มาขอปัดเศษออกหน่อยแล้วกันนะ คิดว่ายังไปได้อีกนะทุกคน แต่ถ้าใครอยากเล่นตามก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะคะ เว็บตรงอย่างแน่นอน แตกขนาดนี้ มา เดี๋ยวเราปรับเบสไป เคลียร์เขาเรียกว่าอะไร เคลียร์เศษนะ เอาเศษเนี่ยไปต่อทุนเพิ่ม เราอย่าไปเบสหนักนะ เพราะว่า เหมือนกับว่าเราได้แล้วเนาะ อันนี้เป็นสูตรของเราที่อยากจะแนะนำนะ เห็นไหมล่ะ มีโอกาสถึง 6,000 นะทุกคน 6,000 ไหม มีโอกาส เรียบร้อย 6,000 แล้ว เสร็จให้หมด เสร็จให้หมด เขามีแต่ตัวแพงๆเข้าแล้วทุกคน โอ้โห วันนี้เรามาแค่ 2,000 บาทนะทุกคน เล่นยังไม่เท่าไหร่เลยนะ 5 นาทีแตกไป 4,000 นะ ค่ายตรงเว็บตรงอย่างแน่นอนนะทุกคน อะ วันนี้ก็มาขอจบการรีวิวเกมแมวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องทีเด็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ